ไปเด้อพี ah um, ่น้องเนาะโ่ลดลดลดดไปนี่ตกใจวันีาโทพี่น้องเลยมาอยู่ที่งานวัาต่งเงี้ยพี่น้องเลยเนาะต้นเป็นุไปลูงลูงบุญสองชนานีพี่น้องเลยไปพี่น้องเลาไปเบิ่งชมบรรยากาศแล้วกันพี่น้องเลยเนาะแ้วก็ไปมุนมัวน้ำตพี่น้องมานี่เนาะเฮ้ย่าเต้นต้อดากันพี่น้องเลย เป็นกำลังที่เริ่มเฮ่หมดละโอ้หาแล้วพี่น้องเลยเฮ้ยเฮ้ยมาแหนไปใช่ปะบุหินวะโอ้สบายดีน้องบอยสบายดีน้องดาวเห็นไดเจ้าใครเน็ดหรือเป่เจาแล้วบ่บอยสุกงนู่ห่ะเจาขักแล้วบ่เฮ้ยเฮ้ยบังนู่นน่ะโอ้ น้ำครับพี่น้องเลยโอ้โอ้โอ้วันนี้เขาเป็นเจนน้เพึนเลยเลยเลยเยเฮ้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 ยง่ยนี่ฮาฮ่า 对。<laughs> thế báo cao, tên vương vương dù ai đi với vương con phải nam vương con nhang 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 với ừ, phải... ừ, hai phải... ừ, vương nhang ôm dù có đây đây à, thiếu thưa... à, cứ đáp thế mà vừa to vương to Hướng. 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 ไซนี่น้องตีเงียบเลยยึดแล้วยุดแล้วยึดแล้วไม่ได้ไม่สั่งไปดิฉตวันนี้พี่น้องอ้นีกบฮูกือกันเนาะ วเป็นงานอันแห่อย่างกบพี่น้องเลยแห่พระกุมารนะจ๊ะพระกุมารกุมานนี่แหละพี่น้องเนาะน้องหลาโอ้คือกันครั้งแรกถือว่ามาเบิ่งเพิ่นพี่น้องเลยโอ้ไปตามวนหลายเนาะนี่นเฮ้ยเฮ้ยโอ้งามขนาดเลย Okay yo. Okay yo va. No, no, okay yo, okay yo.

บุญปักกับบ้านแม่เฮาประจําปีจะเตรียมบุญน้อยให้เนาะเนาะโอ้โทรพี่น้ นไปใช่เ้ยันวอไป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 โอ้ยไปไปไปร้อยน้ยคุนรัดพี่รัดพี่ทนโอ้ยเกินไปเจ้าเลนไป่ไเลยไล้ไปลสาววะ

มือบ่ขัยางชาพุทขัยางชาพุทแล้วนะเจ้าแล้วแหลยมวนขนาดเลยบุญพี่น้อง 呵呵呵。 กองอย่างเดียวพี่น้องไงมากน้วนมาสั้น thế này A à thôi. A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  phi A thôi. mình thôi. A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  thôi.

ขาวโอ้อันนี้คือศาสนาคิดต่างดอันนี้น้องหลวูดเลยพี่น้องเลยเนาะออะุ้นบุญไปรอือว่าบุญประจำปีเนาะปีละเท่อ แี่ทาดนางเจนี่น้องควรากคว้รับกนไมได้เยนุ่มจอื่นพอไรผมว่าเอามาหดกะนลกเอาหดกันลทไมทไมบกตงสลกเข้าไปแล้วม้ยยเอาาวาไปเข้าไปบ่ เออเออใส่ดิก็ได้พันหน่อยพันมาจะโดดจะโดดรอนกันนั้นเกิดยืดเบิดเป็นแขวพี่น้องมองกูจับไปๆพี่น้องเลยเนาะพันดูลุ่งเลยแล้วต้องทิงยุดใช้เอาเธอพี่น้องเหรอวันนี้พลังที่ว่า จบการพรคนเมืองแล้วจะไดดเซกควันเข่าแม่กับที่ไดแห่ภากกูมาน้อยพี่น้องเนาะแห่ากภูมาน้อยเป็นไาพี่น้องเอเอาประเดแห่แล้วจะพพเรจะไปทำซุิดกรปาระดดีของสับอานอกเรากเฮาจะได้เอาะรนองมาห่วงคุณห่วงทางน้ำลายาพส่วนเนาะพ่อเขบกขอบใจที่บกดีใจที่เห็น น้องทุกคนเนาะท่องเพียงตั้งหนากันที่เอาเใส่ทุงด้านนอกด้านในเนาะเรื่องที่พระนศาสนาพวกข่าวประวัติขอโทษพี่น้องเลยเนาะบาทันนียเรียบร้อยแล้วปนแห่เรียบร้อยแล้วไะสนะพี่น้องเลยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องหล่าจะขอตัวลาไปก่อนพี่พน้องเลยเนาะไปพบพ่อคลิปหน้าพี่น้องเลยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องฉลาไปแล้วพี่น้องเลย โดยสบายดีเ้อพี่น้องเนาะโดยมวนหลายพี่น้องไง